สวัสดีครับ พ่อๆ แม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บักหล้าน้อย มานะน้อยร้อยล้าน มื้อนี้เฮาสิพากันย่างคุย เดินคุยกันไปนะครับ เบิ่งงานไปเรื่อยๆ <coughs> ได้ยินบ่ครับพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็บอกว่าเสียงเบาไป ผมก็เลย มื้อนั้นผมบ่ได้ใส่ไมค์เนาะ บ่ได้ใส่ไมค์ นี่สิเป็นเขตพื้นที่ที่ผมทำงานอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาคุยกันเริ่มต้นก่อน เดี๋ยวเฮาสิเว้าเรื่องของน้องมานะ ว่าเป็นจั่งใดจั่งใด อันนี้คือที่ทำงานภูผาธาราคอนโดมิเนียมครับ สระน้ำอโนดาต สระน้ำนี้ใหญ่ที่สุดในระยอง สิพาย่างไปเที่ยวทะเลกัน อ้อมเมือง อ้อมเมืองภูผา อากาศดีแฮงพี่น้อง อากาศดี มันติดทะเลนะ มันติดชายทะเล มันก็เลยเป็นลมทะเล อากาศเย็น แต่จริงๆ แล้วลมทะเลมันเป็นลมเหนียว ตัวมันจะเหนียว แต่ก็บ่มีปัญหา <coughs> นี่ครับ ที่ผมทำงานอยู่มีอยู่สามตึก ภูผาธาราคอนโดมิเนียม มีตึก A ตึก B ตึก C สระน้ำใหญ่มาก สะอาดมากพี่น้อง ที่เห็นดำๆ น่ะมันเป็นพื้น พื้นมันลอก ทำอะไรเบส เบสไม่ลงช่วยลุงแขกเขา เออ <coughs> สระน้ำ เนาะ อ๋อ ทำสระน้ นี่พื้นที่ของมาริออทพี่น้อง พื้นที่ของมาริออท ใหญ่โตมโหฬาร หวังว่าทุกท่านหลายๆ ท่านคงจะเคยมานะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งคอนโดสามตึก นี่นะครับ นี่แหละครับ ตึกไกลพุ้นเป็นตึก A ตึกกลางนี่ตึก B นี่ตึก C นะครับเนาะ <coughs> ส่วนของมาริออทก็ติดกันแหละ มีสระน้ำเหมือนกัน มีสไลเดอร์ไว้ให้สำหรับเด็กน้อยเล่นนะครับ มาเข้าเรื่องกันพี่น้อง น้องมานะเพชรบ้านแพง คุยกันเรื่องน้อง <coughs> ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าสิเต้นหลายเพลงอยู่เนาะครับเนาะ น้องเต้นหลายเพลงอยู่ โดยการจัดสรรของครูอาจารย์เพิ่น อาจารย์แดนเซอร์ ตามสคริปต์ที่เพิ่นวางไว้แล้วว่า ก็แล่นเข้าแล่นออกที่เห็นนั่นล่ะ แล่นเข้าแล่นออกเปลี่ยนชุด คือมันเป็นเรื่องของการทำงานอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะ แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่า แต่ก็เฮ็ดให้แอดสงสัยอยู่นิดๆ นะครับ อย่าดราม่าเด้อ คือแล่นเข้าแล่นออก แล่นเข้าแล่นออก แล่นเข้า อย่างที่เฮาเห็นนั่นล่ะพี่น้องนะครับเนาะ <coughs> มันสิเป็นตามสคริปต์บ่ อันนี้คือมาริออทนะครับ มันสิเป็นตามสคริปต์บ่ ที่ครูเพิ่นวางไว้นะครับเนาะ ก็น่าจะเป็นแบบนั้น ที่สำคัญเลยคือ นั่งเก็บเห็ด <laughs> น้องออกคอนเสิร์ต น้องแต่งตัวพระเอกหมอลำแล้ว เก็บเห็ดพี่น้อง <laughs> แอดพาเผลอไปแม่นบ่ น้องเก็บเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ดหลายแล้วบัดนี้ สังเกตดีๆ สระน้ำกับทะเลน่ะ มันจะเป็นโซนเดียวกันเลย เห็นบ่ <laughs> งาม ทะเลกับสระน้ำ ช่อง 8 สุดยอดเลยเนาะ แต่จริงๆ แล้วมันมีหาด มันมีหาดทราย แต่จะเป็นหน้าโปเก้นะ มานะน้อยเก็บเห็ด บ่แม่นหยัง บ่แม่นหยัง ตามสคริปต์เขาวางไว้จั่งซั้นอยู่แล้ว พี่น้องบ่ต้องไปกังวล พ่อๆ แม่ๆ FC บ่ต้องกังวลนะครับเด้อ น้องยังแข็งแรง บ่ต้องห่วงนะครับ <coughs> น้องยังแข็งแรงตลอดเวลา บ่ต้องห่วงเลยครับ อาจสิมีบางครั้งบางคราวอาจสิเมื่อยแหน่ เป็นตามธรรมดานะครับเนาะ แต่เห็นพ่อๆ แม่ๆ หยิบยื่นความสุขให้ ออกมาเชียร์เนี่ยก็มีกำลังใจแล้วพี่น้อง บักหล้าน้อยก็มีกำลังใจแล้ว เมื่อคืนผมก็เข้าไปทักคือกันเด้ แต่คอมเมนต์หลายเป็นหลายร้อย เพิ่นก็คงจะอ่านบ่ทันดอกครับเนาะ ถ้ามีโอกาสก็อยากสิไปนั่ง หรือว่าไปถ่ายรูปนำเพิ่นอยู่ นี่คือหน้ามาริออท ด้านสระน้ำ เมื่อกี้เป็นสระน้ำ นี่เป็นชายหาด ช่วงนี้น้ำลง โอ้ มีสนามวอลเลย์ด้วย แน่นอน ชิงช้าสวรรค์ด้วย มีชิงช้าไกว ระยอง มาริออท ระยองมาริออท ฝั่งพุ้นก็สิเป็นโขดหิน สวัสดีครับ ช่วงนี้น้องหล้ากำลังเก็บเห็ด พี่น้องบ่ต้องตกใจ พ่อๆ แม่ๆ บ่ต้องตกใจเด้อครับเด้อ น้องยังสู้ตลอดเวลา บ่ต้องห่วง มีร้านอาหารนำตัวนี้ บ่เคยลงมาจักเทื่อ บ่เคยลงมาจักเทื่อเลย น่าจะเป็นร้านคลีนคลับ พาพ่อฮักแม่ฮักมาย่างเบิ่งทะเล โดนๆ ได้ลงมา เดี๋ยวว่างๆ ผมสิเข้าไปวังแก้วนะครับเนาะ ไปหาเพื่อนแล้วก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังส่งให้พ่อฮักแม่ฮักของบักหล้าน้อยมานะได้เบิ่งกัน <coughs> เมื่อคืนนี่ผมนั่งเบิ่งอยู่เด้ นั่งเบิ่งคลิปของมานะ <coughs> เก็บเห็ด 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 อันสำคัญมันสิเป็นเห็ดระโงกหั้นนะ <coughs> ดาวรุ่งจรัสฟ้า นามว่ามานะเพชรบ้านแพง ช่วงนี้ก็กำลังฉายแวว ปลาอิหยังคือตายอยู่ในถุง แปลกจัง คือบ่แม่นทอง ดาวรุ่งจรัสฟ้า นามว่ามานะเพชรบ้านแพง ชื่อเสียงการร้องการลำก็บ่ธรรมดานะครับ ฝากพ่อๆ แม่ๆ ขยายความ กดไลค์ กดแชร์ กดเชียร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นพภูผา เป็นกำลังใจให้น้องมานะเพชรบ้านแพงนะครับ ให้กดแชร์หลายๆ พี่น้อง กดแชร์ไป ให้คนอื่นเขาได้ฮู้ได้เห็นนำนะครับเนาะ ได้ยินเสียงคำเว้าคำวิจารณ์ ว่าเป็นจั่งใด ทางขึ้นมันอยู่ไส โอ้ น้ำเซาะ พุ้นละครับ ช่วงนี้ทะเลดีแล้ว ช่วงนี้ทะเลดีแล้วครับ บ่แน่ใจว่าหมดฝนยัง พอดีอีกบ่โดนก็สิออกพรรษาแล้ว <coughs> ออกพรรษาเดือนใด <coughs> เดือนนี้วันที่ 18 หรือ 17 นี่แหละ <coughs> นั่นแหละครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจกันต่อไป สร้างผลงานกันต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีปัญหา ต้องฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆ อย่าง บ่ว่าสิเป็นตัวน้องเอง บ่ว่าสิเป็นทุกคน หรือตัวแอดเองก็มีอุปสรรคกันหมดทุกคนนะครับเนาะ แต่ว่าปัญหามีไว้ให้แก้ ปัญหามีไว้ให้แก้ น้องก็ต้องพยายามสู้ อีกเรื่องหนึ่ง เห็นน้องช่วงเต้ยลาเนาะครับเนาะ เห็นน้องเต้ยลา จักอยู่หม่องใด บ่เห็นนะ ตัวน้อยโพด มองบ่เห็น พ่อฮักแม่ฮักเพิ่นก็มองบ่เห็นนะครับ เพิ่นแอดก็เบิ่ง เพิ่นยืนอยู่หม่องเก่าเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าแนมบ่เห็น ตัวน้อยหลาย ตาสงสาร สงสารตัวน้อย แนมบ่เห็น เขาบังหมด เป็นจั่งใดก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่แหน่เด้อครับ เบิ่งแยง จัดแจงให้ดูให้งามๆ แหน่จักหน่อยครับ ขอบคุณหลายๆ ถ้าสมมุติว่ามีการเปลี่ยนแปลง บ่แม่นเอาน้องไปไว้หลังฮ้านเด้อล่ะ <laughs> เอาน้องมาไว้หน้าๆ ให้แหน่ พอให้พ่อฮักแม่ฮักเพิ่นได้ฮักได้หอมเนาะครับเนาะ อุ้มชูกันไปพี่น้อง เฮาบ่ฮู้อีกมื้อหน้า หรือวันข้างหน้า น้องอาจสิเด่น สิโด่ง สิดังมากมาย แค่นี้ก็ โอ้ย ล้นทั่วเมืองไทยแล้วครับ <coughs> แค่นี้ก็ดังแล้ว ทั่วเมืองไทยแล้ว ตกใจนึกว่างู สายไฟ <coughs> นี่ก็น้องก็ดังแล้ว ดังก็ไล่ๆ กับอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะครับ เพราะอุ๋งอิ๋งน้องไปรับน้องมานะมาคือกัน เพิ่นเป็นหมู่กันนะครับ ดังมาพร้อมกันนั่นล่ะ แต่ถามว่า <coughs> การนิยมชมชอบก็แล้วแต่พ่อฮักไผแม่ฮักไผแม่ฮักมันเนาะ บ่ได้มีดราม่า บ่ได้เกี่ยวกัน รักใครชอบใครไม่ว่ากัน อย่าไปเปรียบเทียบกัน รักไผฮักไผฮักมันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เลยล่วงเลยเวลามาโดนแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเชียร์ กดซับสไครบ์ให้นพภูผาแหน่เด้อครับผม ขอให้พ่อๆ แม่ๆ แม่ฮักพ่อฮักน้องมานะ เพชรบ้านแพง มีแต่ความสุขความเจริญครับผม สวัสดีครับ